เรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันดีกว่าครับ โจทย์บอกว่าจงแยกตัวประกอบต่อไปนี้นะครับ จงแยกตัวประกอบต่อไปนี้ เริ่มที่ข้อหนึ่งครับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งข้อนี้เป็นผลบวกกำลังสามขออนุญาตใช้ตัวเล็กกว่านี้ผลบวกกำลังสามขอแทนเป็นหน้ากับหลังแล้วกันนะ ตอนนี้หน้าจะเป็นหน้ายกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสามตามสูตรก็คือ ถ้าจะแยกตัวประกอบจะได้หน้าบวกหลัง ทั้งหมดคูณด้วยหน้ายกกำลังสองลบหน้าหลังแล้วก็บวกหลังยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ดูข้อนี้เลย ตอนนี้โจทย์ให้มาคือ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งซึ่งตัวด้านหน้า ตัวตัวนี้นะ ตัว x ยกกำลังสามมันอยู่ในรูปแบบของกำลังสามแล้ว แต่ตัวด้านหลังตัวหนึ่งนี้ยังไม่อยู่ในรูปแบบกำลังสามดังนั้นทำให้ตัวนี้อยู่ในรูปแบบกำลังสามก่อนอ่ะตัวหน้าไม่เกี่ยวใช่ไหมอ่ะไหนที่เราทำไปแล้วขออนุญาตตัดทิ้งนะครับจะได้ดูง่ายกว่า ตัวบวกจัดการเสร็จแล้วจัดไปทิ้งไป ตัวหนึ่งทำให้เป็นกำลังสามได้ยังไง ก็ใส่หนึ่งยกกำลังสามครับทำไมถึงใส่ยกหนึ่งยกกำลังสามได้ เพราะว่าหนึ่งไม่ว่าจะยกกำลังอะไร มันก็จะได้ตัวเดิม มันจะได้หนึ่งเหมือนเดิม ดังนั้นหนึ่งกำลังสามก็จะได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ พอเข้าแบบนี้แล้วเราเห็นแล้วว่าหน้ามันคือ x หลังมันคือหนึ่งดังนั้นก็เข้าตามสูตรนี้เลยนะครับ ก็เป็น x บวกหนึ่ง x ยกกำลังสองเพราะว่าเป็นหน้ากำลังสองลบหน้าก็คือ x และหลังก็คือหนึ่งบวกด้วยหลังยกกำลังสองแบบนี้ ทีนี้เราก็มาจัดรูปกันครับ เพราะว่ารูปยังไม่สวย ตัวด้านหน้าตัวนี้ตัวนี้นะ จัดก่อน เพราะว่าไม่ทำอะไรมันไม่ได้ละ แล้วส่วนมากคือเขาจะไม่เอาหนึ่งมาบวก x ด้วย เขาจะเอา x เป็นตัวตั้งแล้วก็บวกด้วยตัวตัวแปรเอ้ตัวตัวแปรตัวแปรขึ้นก่อนตัวเลขเนาะ ต่อไป x ยกกำลังสองใช้ตัวแปรที่มีเลขยกกำลังสูงสุดอยู่ด้านหน้า ลบหนึ่งคูณกับ x ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่ง x แต่ถ้าใครจะเขียน หนึ่ง x หรือจะเขียนแค่ x เดียวแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับหนึ่งยกกำลังสองได้ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะหนึ่งยกกำลังอะไรก็จะได้ตัวหนึ่งมันเอง จบครับ แบบนี้ข้อแรกตอบแบบนี้เลย หวังว่าจะทันกันนะ ข้อที่สองเหมือนเดิมครับ มันใช้สูตรนี้ ข้อที่สองก็ใช้สูตรตัวนี้เหมือนเดิม ดังนั้นขออนุญาตทำการคัดลอกเลยแล้วกัน เป็นสูตรของ ผลบวกกำลังสาม นะ ก็ จัดเลย หน้ายกกำลังสามส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันคือตัวเลขอะไรยกกำลังสาม ตัวไหนคูณกันสามครั้งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ถ้าคิดไม่ออกครูมีวิธีช่วยคิดที่ครูสอนไปในห้องเมื่อวาน ไม่ใช่ต้องใช้คำว่าที่ครูสอนไปในห้องเมื่อ วันที่ อ่าจำวันที่ไม่ได้ ที่ครูสอนไปในห้องเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะก็ในห้องเมื่อวานของเรานั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแยกตัวประกอบเป็นห้า ห้าคูณกับอะไรห้า สอง ห้า สอง สิบ ก็ตัดไปก็เหลือตัดสิบไปก็จะเหลือตัวนี้ก็เหลือยี่สิบห้า แล้วก็ห้า ห้า คูณกันสามตัวได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือห้า ห้า สามตัว ก็เป็น x ยกกำลังสามบวกกับห้ายกกำลังสาม ห้า สามตัวได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับหน้าเป็น x หลังเป็นห้า ทำรูปมาซะ ทำให้เลยดีกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าครูเฉลยไม่สุด x กำลังสองลบ อ่า x ที่เป็นหน้าหลังก็เป็นห้าใช่ไหม หน้าบวกหลังหน้ายกกำลังสอง หน้าหน้าหลังหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองจากนั้นจัดรูปซะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมันแล้ว ดึงลงมา x กำลังสองก็ไม่ต้องทำอะไรมันดึงลงมา ลบ ห้าคูณ x ได้ ห้า x ห้ายกกำลังสองได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้าไม่ใช่ว่าห้า สอง สิบนะ จบนะครับ ผลบวกอีกแล้วอู้ผลบวกยาวๆไปเลยผลบวกยาวไปถึง โอ้มีผลต่างแค่สองข้อเองฉะนั้นใช้สูตรผลบวกยาวๆไปเลย ดังนั้นถ้าเป็นข้อนี้ครูคิดว่าเธอน่าจะทำได้นะ ครูสามารถทำการวางตรงนี้ให้เธอไปนั่ง ทำการจัดรูปให้เธอแล้วเธอลองไปนั่งทำเองนะครับ แต่ว่าทำไปเลยดีกว่าเฉลยไปเลย x ยกกำลังสามบวกยี่สิบเจ็ดนะข้อนี้จัดรูปเร็วอะไรยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด เลขง่ายเนาะ สอง สองกำลังสองเป็นสี่ สี่ สอง แปดจบแค่สอง สองเป็นจบสูงสุดแค่แปดเนาะสาม สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดแสดงว่าตัวเลขน้อยๆอย่างนี้คิดเองกับหัวเลย นั่นคือสามยกกำลังสามจากนั้น หน้า เป็น x หลังเป็นสาม เข้าสูตรของเราตรงนี้เลย หน้า บวก หลัง คูณกับหน้ายกกำลังสอง ลบ หน้า หลัง บวก หลังยกกำลังสอง แล้วก็อย่าลืมใส่วงเล็บปิดด้วยเพราะว่ามันคือวงเล็บใหญ่นี่ ด้านหน้าเหมือนเดิมครับทำอะไรไม่ได้แล้วดึงลงมาเลย x ยกกำลังสองไม่รู้ค่าก็ใส่ x ยกกำลังสองเหมือนเดิม x สาม สาม x เพราะว่าสามคูณ x ก็ได้ สาม x เนาะสามยกกำลังสองได้ ถ้าเรียนในห้องก็ครูจะรอดูคนที่ตอบว่าสามกำลังสองได้หกอยู่แต่ตรงนี้สามกำลังสองได้เก้านะครับ ไม่พลาดไม่พลาด จะไม่พลาดให้ดูแต่ถ้าพลาดก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> อ้าว ข้อต่อไปนี่ก็ผลบวกอีกแล้วง่ายใส่ให้มันตรงกันนี่ y ถ้าโจทย์ไม่ได้เป็น x แต่เป็น y ก็ใส่ y มานะไม่เอา x นะครับเอาตามที่โจทย์บอก y เป็นกำลังสามบวกกับหลังกำลังสามอะไรยกกำลังสามแล้วได้หกสิบสี่ครับ เหมือนเดิมถ้าไม่มั่นใจ เอาเลขง่ายก่อนสองคูณสามสิบสองได้หกสิบสี่ใช่ไหมเพราะว่าสาม สอง หก สาม สองเอ้ยสอง สอง สี่เนาะ สองได้ได้สามสิบสอง สอง หนึ่ง สองก็เหลือสิบสอง สอง หก สิบสอง สอง แปด สิบหก สอง สี่ แปดและก็สองคูณสองได้มาเป็นชุดนี้หนึ่งชุดสองกำลังสาม ชุดนี้อีกหนึ่งชุด คูณกับสองกำลังสาม ใช่ไหมเลขยกกำลังเหมือนกันดึงออกข้างนอกสองคูณสองทั้งหมดยกกำลังสามมันก็คือ สี่ยกกำลังสาม ต่อไป เราก็เข้าสูตรเลยหน้าเป็น y ไม่ใช่ x แล้วนะหน้าเป็น y นะหลังเป็น สี่ ก็ทำเลย หน้าอุ้ยขอโทษครับ หน้า บวก หลัง หน้ายกกำลังสองลบ หน้าคูณกับหลังแล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลังสองแบบนี้ ขออนุญาตเขียนด้านล่างเพราะว่าช่องใหญ่ดีชอบ ตัวด้านหน้าจบแล้วเนาะต่อไป y ก็ดึงลงมา y กำลังสองลบ สี่คูณ y ได้ สี่ y อ่าสี่กำลังสองครูไม่พลาดแล้วสี่กำลังสองสิบหกไม่ใช่แปดแล้วเมื่อกี้พลาดขอโทษ นี่ ผิดเป็นครูตอนนี้เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ละ นะครับ อ่าดูคำตอบเดี๋ยวตอนท้ายจะขยายให้ดูงี้แล้วเธอก็ไปนั่งดูนะเช็คดูว่าถูกไหม คำตอบข้อนี้เล็กไปหน่อยโชว์ให้มันใหญ่หน่อย ครูติดนิสัยเขียนตัวหนังสือเล็กนะตอนที่ครูเรียนอยู่มัธยมครู ที่สอนก็บอกเงี้ยแหละเธอไม่เธอ เขียนเล็กเกินไปไม่อยากให้เพื่อนลอกเหรอก็ก็ครูบอกให้ไม่ให้เพื่อนลอกก็เลยเขียนเล็กๆทำไมครูมาชวนคุยอ๋อให้มันไม่ว่างครับ <laughs> ให้มันไม่ว่างตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรพูด นี่ เปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ ใหญ่ๆ เราจะได้เห็น จะได้ไม่ต้องมาซูม โอเค คิดว่าใหญ่ละ ใหญ่ อันนี้ใหญ่ ใหญ่ๆ มันดึงมาหมดเลยฮะ กลับขึ้นไปอยู่กับเพื่อนเธอ เออ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อ่ะ โอ้โห ใหญ่ไปฝาบ้านแล้วเนี่ย โอเคนะครับ ข้อต่อไป ทีนี้เริ่มมีตัวแปรมาติดอยู่ตรงที่ด้านหน้าแล้วเนาะ แต่ว่าถึงจะบอกว่ามีตัวแปรแต่ว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นผลบวกยกกำลังสาม ตัวหนึ่งเราก็จำได้อยู่เนาะ เหมือนกับข้อที่หนึ่งใช่ไหม ข้อที่หนึ่งมันก็อย่างเงี้ยแหละ มันก็ไม่มีตัวแปรอยู่ตรงนี้ แต่สุดท้ายมันก็คือหนึ่งยกกำลังสาม ฉะนั้นขออนุญาตลัดขั้นตอนหนึ่งบรรทัดตรงนี้นะครับ เป็นบวกหนึ่งยกกำลังสามในทันทีเลย ด้านหลังเป็นหลังยกกำลังสามแล้ว แต่ด้านหน้ามีแค่ x ยกกำลังสาม แต่ตัวที่ไม่เป็นกำลังสามคือตัวเลขแปด จำได้ไหมที่อยู่ในห้องเรียนที่เราสอนไปนะครับ แปดมันคืออะไรยกกำลังสามนะ มันคือสองยกกำลังสาม สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด นะครับ ตอนที่เราพูดกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเขียนให้ครบ ครบทุกตัวแล้วเราก็จำได้ไหมที่เมื่อกี้ตรงนี้ที่ครูทำให้ดู นี่กำลังเหมือนกันดึงออกนอกวงเล็บนะครับ ดังนั้นตัวนี้มันคูณกันอยู่ กำลังมันเหมือนกัน ดึงออกนอกวงเล็บก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามบวกกับหนึ่งยกกำลังสามได้แล้วหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนหลังเป็นหนึ่ง จัดการแยกตัวประกอบครับ ตามสูตรตรงนี้เลย หน้าบวกหลัง คูณกับหน้า ยกกำลังสอง ลบ หน้า หลังบวกหลังยกกำลังสองแบบนี้ ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งอ่าเราจัดรูปมันให้สวยๆ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองได้อะไร สอง ยกกำลังสองได้ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองก็ใส่ค่าเดิมแบบนี้เนาะ สอง เอ็กซ์ คูณกับหนึ่งได้อะไรเอ่ย สอง เอ็กซ์ ตัวเดิมเพิ่มเติมก็คือ สอง เอ็กซ์ <laughs> แล้วก็หนึ่งยกกำลังสองได้เท่ากับหนึ่งนะครับ จบข่าว นี่ ยังไม่ขยายยังไม่ขยาย มาข้อที่ทำให้ทุกคนปวดหัวรวดร้าวระบมไส้กันดีกว่า ข้อนี้ โอ้มันเอาพหุนามมาคูณกับพหุนามเลยนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยสี่ไม่ใช่บวกด้วย x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสาม ข้อนี้เจ็บปวดรวดร้าวแน่นอนเนาะ แต่ว่าก็มันอยู่ในรูปแบบหน้าหลังกำลังสามแล้วแต่ว่าหน้ามันคือก้อนใหญ่ๆเลยตอนนี้หน้า หน้าคือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนหลังเป็น x ลบด้วยสี่ ดังนั้นเอามาเข้าสูตรหน้าบวกหลังเลยนะ หน้า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะขอใส่วงเล็บใหญ่ดีกว่า อ่ะขยายวงเล็บปีกใหญ่ๆหน้า เห็นไหมครบนะหน้าเนี่ยคือหน้า สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งคือหน้าหน้าคือมาก้อนใหญ่ๆควงๆมาเลยหน้า ไปแล้ว หน้าไปแล้วบวกไปแล้วหลัง x ลบสี่ แนะนำว่าให้เขียนวงเล็บด้วยนะครับค่าจะได้ไม่เปลี่ยน บางทีไม่เขียนวงเล็บเรางงค่านะ หน้าตัวด้านหน้าเคลียร์ต่อไป หน้ายกกำลังสองเอ้ยยังมีลบต้องเขียนก่อน หน้า ยกกำลังสองเคลียร์ต้องใส่ทั้งหมดยกกำลังสองที่เราคุยกันไว้นะ ลบมันตวัดขึ้นอย่างสวย หน้าหลังหน้าเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ตัดทิ้งนะตัดทิ้งนี่ตัดทิ้งไม่ใช่บวกนะ หน้าไปแล้วหลังก็คือ x ลบสี่ เครื่องหมายบวกนะบวก หลังกำลังสองก็เป็น x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองปิดตบจบตามสูตรถามว่าจบไหมจบชีวิตเลยครับถ้าไม่ทำต่อ นะจ๊ะ จัดรูปสักนิดขอไล่ทีละตัว สาม เอ็กซ์ ตัวนี้กระโดดไปบวกกับ x ได้เท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ บวก x เอาตัวแปรด้านหน้าบวกกันได้ สี่ เอ็กซ์ ตัวต่อไป ลบหนึ่ง บวก ด้วย ลบสี่ได้อะไร ลบหนึ่งบวก ลบสี่ บวกลบเป็นลบเนาะก็เป็นลบหนึ่งลบสี่ลบหนึ่งลบสี่คิดภาพติดตังเขาอยู่บาทหนึ่งยังจะไปยืมเขาเพิ่มอีกสี่บาทเราก็ต้องติดตังเพิ่มเป็นห้าบาทแบบนี้ นะจ๊ะแสดงว่าตอนนี้ ตอนนี้ตรงนี้เสร็จแล้วนะอู้ใหญ่ไป ตอนนี้ตรงนี้เรา เคลียร์ เหลือตัวด้านหลัง อืมนี่แหละปัญหาใหญ่ที่สุด ตัวแรกก่อนนะ ขออนุญาตทำตัวนี้ก่อนนะ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองมันจะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งขออนุญาตมาทำด้านล่างนะ ทั้งหมดยกกำลังสองมันจะอยู่ด้วยแบบรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม มันคือหน้าลบหลังกำลังสองสมบูรณ์แบบรูปแบบลบ หน้าลบหลังกำลังสองวิธีจำก็จะได้ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกด้วยหลังยกกำลังสองใครไม่เชื่อเอาลองแยกกำลังแล้วมาบวกมาคูณกันดูนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวนี้เป็นหน้า สาม เอ็กซ์ เนี่ยนะเป็นหน้าส่วนหลังเป็นหนึ่งนะครับเครื่องหมายลบไม่เกี่ยวไม่ต้องไปคิดตามมัน ก็จะเป็นหน้ายกกำลังสองลบสองคูณกับหน้าเป็น สาม เอ็กซ์ ส่วนหลังก็เป็นหนึ่งบวกด้วยหลังยกกำลังสองแบบนี้เนาะจากนั้นเนื่องจากเราไม่ได้เขียนบนกระดานเหมือนที่เราเรียนในห้อง ฉะนั้นครูขออนุญาตทำการ Copy อุ้ยวางสิ เฮ้ย วาง <laughs> ไอเด็กดื้อ นี่ วาง แบบนี้นะ ตอนนี้ตัวนี้เขียนแล้วนะ ไม่เอาเขียนเป็นเส้นใต้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ดี เราจะมองไม่เห็น ตรงนี้เคลียร์ใส่วงเล็บใหญ่ๆอีกตัวเบิร์ดให้มาดูว่าอันนี้คือก้อนแรก ลบด้วยก้อนที่สอง สาม เอ็กซ์ คูณกับ x เป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลัง สาม เอ็กซ์ กำลังสองเอาละพลาดได้แต่อย่าแรง สาม เอ็กซ์ คูณลบสี่เป็นลบสิบสอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งคูณ x เป็นลบหนึ่ง x หรือลบ x ลบหนึ่งคูณลบสี่ลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ใส่วงเล็บนี่คือก้อนที่สองของเราเปิดเปิดก้อนสุดท้ายนะจ๊ะเป็น x ลบสี่กำลังสองสมบูรณ์เหมือนเมื่อกี้เลยหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองจะได้หน้ายกกำลังสองลบสองหน้าหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสองแบบนี้ดังนั้นเมื่อ x เป็นหน้าสี่เป็นหลังก็จะได้เป็นหน้ายกกำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสองแบบนี้นะเทคโนโลยีทำให้เราปืดปืดก๊อปปี้แล้วก็วางได้แต่ควรจะทำด้วยตัวเองแบบนี้ไม่ใช่ก๊อปปี้ทุกคนมาแน่คำคมวันนี้เปิดเปิดแล้วก็เมื่อครบแล้วปิดด้วยวงเล็บใหญ่ตัวนี้จบเคลียร์ เหนื่อยเนาะข้อนี้ สี่ เอ็กซ์ ลบห้า สี่ เอ็กซ์ ลบห้า สี่สิเฮ้ย สี่ อ่า สี่ เอ็กซ์ ลบห้า เปิด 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 สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ทั้งหมดยกกำลังสองได้ เก้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง สองคูณสามเป็น หก หกคูณกับหนึ่งเป็น ก็ ก็หก หนึ่งกำลังสองก็เป็นบวกหนึ่ง นะจ๊ะ วงเล็บสักนิด เพราะว่ามีเครื่องหมายลบต้องเล่นกับวงเล็บสักนิด สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ตัวนี้ไม่มีอะไรเล่นมัน ลบสิบสอง ลบ x เป็นลบ สิบสาม เพราะว่าติดลบอยู่สิบสองบาทยืมเพิ่มอีกหนึ่งบาท บวกสี่ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรมานะ แบบนี้ นะจ๊ะ บวกกับ x ยกกำลังสองลบ สองคูณ x เป็น สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ คูณสี่เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกด้วย สี่กำลังสองเป็น สิบหก ปืดปืดแบบนี้ ปาดอย่างนี้ โอ้โห สวยจัดงดงามใกล้เสร็จแล้ว รู้สึกดีใจเป็นยิ่งแท็ก ยิ่งยิ่งนัก ยิ่งนัก โอเค ไล่ทีละตัวเลยพวกเรา ตอนแรกเอาเก้าก่อน เก้า x กำลังสอง พุ่งไปตรงนี้ไปลบนะ เก้า เอา x กำลังสอง เอางี้ก่อน เขียน x กำลังสองรอไว้ เล่นกับตระกูล x กำลังสองก่อนนะ แต่ว่าเป็นเอาตัวเลขหน้า เก้า ไปลบกับสาม เป็นหก พอเป็นหกแล้วเอาไปบวกกับ x เดียวก็คือบวกกับหนึ่ง หกบวกหนึ่งก็เป็น เจ็ด ตัวเก้าเสร็จแล้วนะ ต่อไป ครูจะเขียน x รอ แต่ครูจะไม่เขียนเครื่องหมาย เพราะครูก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นอะไร ลบหก ลบหก พุ่งไป พุ่งไปลบตรงนี้ ลบหก ลบกับลบสิบสาม ลบลบเป็นบวก เป็นลบหกบวกสิบสามเป็น เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด ไปบวกกับลบแปด บวกลบก็เป็นลบ ก็กลายเป็นเจ็ดลบแปดเป็น ลบหนึ่ง ลบ x ตัวสุดท้าย หนึ่ง ลบ กับบวกสี่ ก็กลายเป็นหนึ่งลบสี่ก็เป็นลบสาม ลบสามบวก ลบสามบวกกับบวกสิบหก บวกบวกเป็นบวก ลบสามบวกสิบหกเป็น เป็น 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 สิบสาม จบข่าว การเรียนเวียงแก่นข้อนี้ เฮ้ย พลังชีวิตของนักเรียนตอนนี้กำลังเหลือประมาณอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น สองข้อนี้เราจะไม่ไปต่อไม่ได้นะครับ ขออีกนิดนึงเนาะ ข้อต่อไป นี่ขึ้นสู่สูตรลบแล้ว หน้ากำลังสาม ลบด้วยหลังกำลังสาม จะได้ หน้า ลบหลังคูณกับ หน้ากำลังสองลบเอ้ยไม่ใช่ลบบวกหน้าหลัง แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองแบบนี้ ตอนนี้ หนึ่งพัน ลบสองร้อยสิบหก x ยกกำลังสาม หน้าก็ยังไม่เป็นกำลังสามหลังก็ยังไม่เป็นกำลังสามจัดรูปเร็ว หนึ่งพัน คืออะไรยกกำลังสาม คิดง่ายมาก สิบ ยกกำลังสาม สองร้อยสิบหกอ่ะสองร้อยสิบหกเอาเลข สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หก เจ็ดสิบสอง อ่าอะไรเจ็ดสิบสองดีอ่าหก หกกับหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง หกสิบสองอ่ะหก หกกับสิบสอง สิบสองมันคือสองคูณหกอ่ะ หก หก สองตัวแล้วนะมีหกกำลังสองแล้วสาม สองก็เป็นหกก็คือหกกำลังสาม ปิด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 มันก็จะได้รูปตัวนี้สิบกำลังสามลบกับ หก x ทั้งหมดยกกำลังสามเยี่ยงนี้แล หน้าเป็นสิบ ส่วนด้วยหลังก็เป็น หก x จัดรูปมันเลยก็จะได้ หน้า ลบ หลัง คูณด้วยหน้ากำลังสองบวก หน้า หลัง บวก หลัง กำลังสองแบบนี้ สิบลบหก x ไม่ได้ลบไม่ได้ <laughs> ฟังกันนะขอโทษลิ้นพันกันสิบลบหก x ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้เป็น สี่ x นะครับเพราะว่าสิบไม่ได้ติด x เขียนค่าค้างไว้เลยสิบยกกำลังสองได้สิบ สิบเป็น หนึ่งร้อย สิบหก หกสิบ หกสิบ x บวกกับหกกำลังสองเป็นหก หก สามสิบหก x ยกกำลังสองเปิดปับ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 จบปืดโอ้โหง่ายจัดจัดนะครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะพวกเรา หนักหน่อย ใครคิดว่าคลิปมันยาวไปไปเร่งเวลาเลยนะแบบขอแบบ high speed แล้วมันพูดปึ๊ดปัดเปิดแบบ พุ่งเร็วเลยได้นะไปเปิด speed ได้ เช็คคำตอบอย่างเดียวก็ได้แต่ดูวิธีทำหน่อยก็ดีนะ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด y ยกกำลังสาม ลบกับสามร้อยสี่สิบสาม เสีย z ยกกำลังสามอ่ะ หนึ่งสามสามหนึ่งมันคืออะไรยกกำลังสาม ใช้เลขอะไรดีสิบเอ็ดน่าจะเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณกับอ่าสิบเอ็ดจะแยกได้หนึ่งก็จะได้เป็นเจ็ดก็จะเหลือสิบเอ็ดใช่ไหมก็จะลบกันเหลือสอง สอง สาม สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองก็จะเหลือปัดปัดเหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งแล้วก็สิบเอ็ดกับสิบเอ็ดฉะนั้นหนึ่ง สาม สาม หนึ่งคือสิบเอ็ดยกกำลังสาม y ยกกำลังสาม ลบกับเจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ สามเป็นเอ้ยเจ็ด สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม สี่ สาม เอาแม่อะไรดีแม่เจ็ดไหม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดลดกันก็จะเหลือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามเอ้ย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ หกสิบสาม หกสิบสามก็คือเจ็ดเก้า หกสิบสามเนาะหนึ่งมาก็เป็นเจ็ดเจ็ดคือ เจ็ดยกกำลังสาม สี่ยกกำลังสามก็จะเป็นสิบเอ็ด y ทั้งหมดยกกำลังสามลบด้วยเจ็ด สี่ ยกกำลังสาม ใช้ z ก็ได้เดี๋ยวเด็กมันไส้ เข้าสูตรเลยหน้าเป็น สิบเอ็ด y หลังเป็น เจ็ด z เจ็ด z ลบก็ไปเป็น หน้า ลบ หลัง หน้า กำลังสอง บวก หน้า เอ้ยเจ็ดสิ ขีดตัวเลขใกล้กัน หน้าหลัง บวก หลัง กำลังสองปัดตับปึ๊บสิบเอ็ด y ลบสิบเอ็ด z ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องเขียนเขียนค้างมาเลยตัวแปรไม่เหมือนกันลบกันไม่ได้นะครับ สิบเอ็ด y ยกกำลังสองได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด y ยกกำลังสอง อ่า ตัวนี้คูณกันได้เจ็ดคูณกับสิบเอ็ดเป็นสิบเอ็ด เจ็ด เจ็ด สิบเจ็ด y คูณกับ z ก็เป็น y z ส่วนตัวสุดท้ายเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า z กำลังสองก็ได้ z กำลังสอง จบบริบูรณ์เย่ ฉะนั้นเอาแบบฝึกหัดมานั่งเช็คเลยว่าข้อไหนถูกบ้างข้อไหนผิดบ้าง เช็คตามวิดีโอเลยนะครับข้อไหนถูกข้อไหนผิดก็ไปแก้ให้มันถูกแล้วก็ส่งมาให้ครู เช็คด้วยนะครับ ดังนั้นคลิปแรกของ คลิปแรกของวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอเวลาไปเตรียมตัวทำคลิปที่สองกันนะขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับผมครับ พูดเร็วทำไมวะเนี่ย